หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มีแฟนบอลรายหนึ่งนะคะแหวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวิ่งลงสนามไปจนถึงตัวเมสซี่ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ต้นสังกัดอย่างอินเตอร์ไมอามี่ค่ะต้องเพิ่มมาตรการในการดูแลความปลอดภัยด้วยการจ้างบอดี้การ์ดอย่างยาซีนชูเอโกเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวให้กับลิโอเนลเมสซี่เมื่อต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาซึ่งว่ากันว่านี่คือครั้งแรกเลยนะคะในชีวิตของซูเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างเมสซี่ที่มีบอดี้การ์ดคอยประกบถึงริมขอบสนามขนาดนี้และแน่นอนว่าคนที่จะมาดูแลความปลอดภัยให้กับชีวิตนักเตะระดับนี้นะคะต้องมีดีกรีที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนทำให้ในคลิปนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปชมเรื่องราวของยาซีนชูเอโกว่าเขาเป็นใครหากพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ยาซินชูเอโก้ค่ะเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นลูกครึ่งค่ะพ่อของเขานะคะเป็นชาวโมร็อกโกส่วนแม่ของเขาเป็นชาวฝรั่งเศสแต่ตัวของเขานั้นเกิดและเติบโตที่สหรัฐอเมริกาและได้เข้ารับข้าราชการเป็นทหารให้กับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกาในฐานะสมาชิกของหน่วยซีลกองทัพเรือนะคะทำให้ยาซีนค่ะมีโอกาสได้เคยไปประจำการทั้งที่อิรักและอัฟกานิสถานและด้วยความโดดเด่นและความกล้าหาญของเขานะคะทำให้เจ้าตัวค่ะเคยได้รับเหรียญรางวัลจากกองทัพอีกด้วย หลังจากเกษียณออกมาค่ะยาซีนนะคะได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบบผสมหรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ็ม เอ็ม เอ คือการต่อสู้ที่รวมเอาศิลปะการต่อสู้หลายแขนงเข้าไว้ด้วยกันอย่างเช่นมวยไทยมวยสากลยูโดมวยปล้ำคาราเต้แซมโบ้เป็นต้นค่ะซึ่งในอินสตาแกรมของเขานั้นเต็มไปด้วยภาพของการฝึกซ้อมวิดีโอการต่อสู้ในเวทีต่างๆและเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเขาก็ได้โพสต์วิดีโอนะคะการต่อสู้ที่เกิดขึ้นที่สนามมวยในราไวย์จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยด้วย ยาซีนนะคะได้วางมือจากการเดินสายต่อสู้ตามเวทีมวยและเข้าสู่วงการบอดี้การ์ดให้กับดาราฮอลลีวูดเขาเคยทำงานให้กับดาราเซเลบระดับโลกมามากมายอย่างเช่นเซเลน่าโกเมสและลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเป็นต้นส่วนงานของเขากับเมสซี่นั้นคือการรักษาความปลอดภัยให้กับเมสซี่อย่างใกล้ชิดทั้งที่ขอบสนามและนอกสนามเขานั้นจะรอรับเมสซี่ตอนลงจากรถบัสของสโมสรและเดินไปส่งถึงห้องแต่งตัวเมื่อเกมเริ่มนะคะเขาจะคอยดูทุกฝีก้าวของเมสซี่ระหว่างการแข่งขันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แฟนบอลวิ่งลงสนามถึงตัวนักเตะอีกซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะในนัดที่อินเตอร์ไมอามี่ค่ะบุกเอาชนะลอสแอนเจลิส เอฟ ซี สามต่อหนึ่ง ในวันที่สี่กันยายนมีแฟนบอลรายหนึ่งนะคะได้ปรีลงไปหาเมสซี่ในสนามซึ่งหากดูจากคลิปนะคะเราจะเห็นว่ายาซีนได้วิ่งลงไปอย่างรวดเร็วตามไปติดๆและจัดการพาตัวแฟนบอลคนนั้นออกไปได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้นะคะยาซีนค่ะยังดูแลแม้กระทั่งตอนที่เมสซี่ออกไปข้างนอกกับครอบครัวอีกด้วย แน่นอนว่าภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งนะคะย่อมมาพร้อมกับค่าตอบแทนที่ดีงามโดยยาซีนชูเอโก้นั้นได้รับเงินค่าจ้างถึง สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือราว เก้า ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว มีรายงานว่าทีมบอดี้การ์ดนั้นมีทั้งหมดรวมแล้วถึง ห้าสิบ คนค่ะ โดยจะกระจายกันไปในแต่ละจุด และได้รับหน้าที่ที่แตกต่างกันไป โดยมียาซีนนะคะเป็นหัวหน้าทีม อาจจะมีบางคนนะคะมองว่านี่มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า ทำไมต้องคุ้มกันขนาดนี้ เหตุผลก็คืออเมริกานั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเกิดอาชญากรรมค่อนข้างสูงค่ะ รวมถึงฮอร์เก้มาสนะคะ เจ้าของร่วมของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ก็ได้สัญญากับเมสซี่เอาไว้ด้วยว่าจะช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่นั่นเอง โดยหลังจากสื่อต่างๆนะคะ เริ่มลงข่าวและคลิปของบอดี้การ์ดรายนี้จนเขากลายเป็นกระแส ก็เลยทำให้ยาซีนนั้นกลายเป็นที่รู้จักและมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียมากขึ้นไปด้วยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของบอดี้การ์ดผู้เป็นองครักษ์พิทักษ์เมสซี่ ยาซีนชูเอโกที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ส่วนวันนี้นะคะพวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ